วันนี้ที่คุณครูจะสอนก็คือคุณครูจะสอนเราเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย นี่วันนี้ที่เราจะเรียนแล้วเราก็จะทำแบบฝึกหัดกันในหน้าสามสิบเจ็ด แต่ว่าก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดน่ะข้าวหอมลองช่วยคุณครูตอบหน่อยซิว่าตอนนี้คุณครูมีเงินแบงค์ร้อยตอนนี้มีกี่แบงค์คะ
ค่ะ
คุณครูมีแบงค์ร้อยกี่แบงค์อ่าหนึ่งแบงค์แล้วตอนนี้ล่ะ
หนึ่งแบงค์ค่ะ
สองใช่ไหม
มีสอง
อ่าตอนนี้ก็มีสาม
ค่ะ
สี่ ห้า
สี่ ห้า
หก
หก
เจ็ด แปด
เจ็ด แปด เก้าสิบ
อ่ามีสิบตอนนี้คุณครูมีแบงค์ร้อยสิบแบงค์หรือว่าสิบร้อยใช่ไหม แล้วถ้าคุณครูต้องการที่จะ
ค่ะ
ถ้าคุณครูอยากแลกเงินเนี่ยจากแบงค์ร้อยเนี่ยไปเป็นแบงค์พันคุณครูจะแลกเงิน หนึ่งร้อยบาทสิบใบหรือว่าสิบร้อยเนี่ยไปเป็นแบงค์พันได้ทั้งหมดกี่แบงค์นะ ได้กี่แบงค์คะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะคนที่เข้ามาใหม่ อ่าหนูหนูชื่ออะไรลูก
พัดพิมลค่ะ
ชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรคะ มน
ชื่อเอมค่ะ
ชื่อเอม อ่าโอเค เอมกับข้าวหอมช่วยคุณครูตอบหน่อยเร็วว่าถ้าตอนนี้คุณครูมีเงินหนึ่งร้อยบาทสิบใบหรือว่ามีเงินสิบร้อยเนี่ยคุณครูต้องการที่จะเปลี่ยนเงินครูจะแลกเงินหนึ่งร้อยบาทสิบใบเนี่ยไปเป็นเงินหนึ่งพันบาทเนี่ยคุณครูจะแลกเป็นแบงค์พันได้ทั้งหมดกี่แบงค์คะ
หนึ่ง
หนึ่งแบงค์
หนึ่งแบ่งค่ะ
อ่าเก่งมากค่ะได้หนึ่งแบงค์ ก็จะแลกเงินหนึ่งพันบาทได้ทั้งหมดหนึ่งแบงค์นั่นเอง อ่ามีเพื่อนเราเข้ามาใหม่ด้วยไอไออุ่นใช่ไหมเข้ามาเพิ่ม ใช่ไหมคะ
ใช่สงสัยไออื่นยังไม่ได้ยิน
อ่าแล้วก็ แล้วก็
ไออื่นยังไม่เปิดไมโครโฟน
อีกคนนึงที่เข้ามา
ของนานาได้
ธันวาใช่ไหมคะหรือใครอ่ะ คือชื่อ รบรบกวนเปิดกล้องด้วยนะคะคุณครูจะได้รู้ว่าเราเป็นใครเนาะ
ของบ้าบ้าเลยนะเนี่ย
มาเราก็ต้องกดแบบกดแรงๆถึงจะได้
โอเคงั้นเรามาดูต่อของเรา
ของบ้าบ้าเรามีเสียง
นี่ แล้วถ้าสมมุติว่าตอนนี้นี่
จะมีเสียงด้านเดียว
ตอนนี้คุณครูอ่ะมี เหรียญสีชมพูแบบนี้อ่าครูให้วงกลมสีชมพูวงนี้ใช่ไหมของครูอ่ะแทนด้วย
ครั้งแรก
เงินก็คือแทนด้วยหนึ่งสิบใช่ไหมคะแล้วคุณครูก็ให้สีเขียวนี่สีเขียวตรงนี้ รูปวงกลมสีเขียวของคุณครูแทนด้วยหนึ่งหน่วยเก่งมากค่ะ
หนึ่งหน่วย
แล้วถ้าคุณครูมีวงกลมสีชมพู ที่คุณครูแทนด้วยค่าหนึ่งสิบเนี่ย คุณครูต้องการเปลี่ยนวงกลมสีชมพูให้เป็นวงกลมสีเขียวเนี่ยที่มีค่าหนึ่งหน่วยคุณครูจะเปลี่ยนได้ วงกลมสีเขียวทั้งหมดกี่รูปนะ
เล่นเกม
ได้กี่รูปคะ
ได้สิบอันสิบหน่วยค่ะ
ได้สิบหน่วยสิบหน่วยจริงไหมนะเรามาดูเฉลยกันดีกว่า เราจะได้จริงไหมหนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบเก่งมากค่ะ
สิบ
เราก็จะได้สิบหน่วยนั่นเอง ซึ่งหมายความว่าถ้าเรามีหนึ่งสิบแล้วเราต้องการเปลี่ยนให้เป็นไปอยู่ในหลักหน่วยเนี่ย เราก็จะได้ทั้งหมดสิบหน่วย จากนั้นพวกเราลองมาช่วยคุณครูดีกว่า ถ้าสมมุติว่าคุณครูมีสถานการณ์ก็คือ คุณครูเนี่ยต้องการที่จะขับรถไปภูเก็ต ตอนนี้คุณครูอยู่ที่โคราชใช่ไหมคะ ครูต้องการขับรถจากโคราชไปภูเก็ตภูเก็ตเนี่ยครูจะต้องใช้ระยะทางทั้งหมดก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร แล้วถ้าตอนนี้เนี่ยคุณครูขับรถไปแล้วได้ระยะทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขอโทษค่ะ หนึ่งพันเก้า กิโลเมตร คุณครูเนี่ยอยากรู้ว่าคุณครูจะต้องขับรถอีกกี่กิโลเมตรนะ คุณครูถึงจะถึงที่ภูเก็ต เอ๊ะพวกเราลองมาช่วยคุณครูคิดดีกว่าว่าจากสถานการณ์ที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้เนี่ย
แล้วก็เขียน
คุณครูจะต้องนำจำนวนสองจำนวนเนี่ยมาทำอย่างไรกันนะ คุณครูจะต้องนำมาบวกกัน หรือคุณครูจะต้องนำมาลบกันคะ
ลบกันค่ะ
ลบกันเก่งมากค่ะ
เอามาลบกัน ค่ะ
ครูจะต้องนำมาลบกัน ซึ่งดังนั้นอ่ะครูก็จะเขียน
ญี่ปุ่นเหรอ
ประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลบ หนึ่งพันเก้า เท่ากับเท่าไหร่ เอ๊จากที่พวกเราทำกันไปในครั้งที่แล้วใช่ไหมในการลบ พวกเราจะต้องเริ่มต้นทำยังไงนะ ถ้าเราต้องการลบจำนวนสองจำนวน ขั้นแรกพวกเราจะต้องทำยังไงนะ
เอาตัวด้านหลังหน่วยมาบวกกับเอกหน่วยมาลบกับหน่วย
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมาตั้งลบกับหนึ่งพัน เก้า
เราจะต้องเขียนตัวตั้งของเราก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะเราก็จะตั้งลงไปแบบนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตั้ง แล้วก็ลบกับเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่เราตอบคุณครู
ลบกับหนึ่งพันเก้า
ลบ หนึ่งพันเก้า
มาค่ะ ลบกับหนึ่งพันเก้าเพราะฉะนั้นเราก็จะนำหนึ่งพันเก้ามาเขียนให้ตรงหลัก
เก้าคือ
ซึ่งหลักหน่วยเราก็จะได้ก็คือเลขเก้าใช่ไหมคะ หลักสิบก็จะเป็นเลขศูนย์ หลักร้อยของเราคือเลขอะไรนะ
ศูนย์
ศูนย์เก่งมากค่ะ
ศูนย์
แล้วก็ต่อไปหลักสุดท้ายหลักพันหลักคือเลขอะไร
หนึ่
เลขหนึ่งเก่งมากค่ะ
ง
จากนั้นหลังจากที่เรานำจำนวนสองจำนวนมาเขียนให้อยู่ในหลักเดียวกันแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อคะขั้นต่อไป ของการลบ เราต้องทำยังไงต่อนะ
เอามาลบ
เอามาลบกัน
เอามาลบ
เก่งมากค่ะ โดยเราจะเริ่มต้นลบจากหลักอะไรคะ
หลักหน่วย
หลักหน่วย เรามาดูหลักหน่วยของเรา หลักหน่วยของเราก็คือหนึ่งลบกับเก้า เอ๊ะหนึ่งลบเก้าลบได้ไหมนะ
ไม่ได้
ลบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้การกระจายใช่ไหมคะ อ่า เราจะกระจายหลักสิบของเรา ตัวตั้งของเราหลักสิบเราก็จะกระจายออกไป มาอยู่ในหลักหน่วย เราก็จะกระจายได้ก็คือสิบบวกกับหลักหน่วยที่เรามีอยู่ก็คือหนึ่ง สิบบวกหนึ่งได้เท่าไหร่นะ
สิบเอ็ด
ได้สิบเอ็ด อ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีหลักหน่วยของเราคือสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบกับเก้าลบได้หรือยังคะตอนนี้
เหลือสอง
อ่าสิบเอ็ดลบกับเก้าลบได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
แล้วสิบเอ็ดลบเก้าเหลือเท่าไหร่นะ เมื่อกี้มีเพื่อนตอบมาแล้ว
เหลือสอง
เหลือเท่าไหร่นะ เหลือสองเก่งมาก
สอง
แล้วก็จะเหลือสอง แล้วจากนั้นเรามาดูหลักสิบของเรากันต่อ หลักสิบของเรา ตรงนี้ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราเอาไปเท่าไหร่นะสอง กระจายไปหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งใช่ไหม ซึ่งก็จะได้ว่าหลักสิบของเราก็คือหนึ่งลบกับศูนย์เหลือ หนึ่งลบศูนย์เหลือเท่าไหร่
หนึ่งกับ
หนึ่งลบ
นะ
ศูนย์เหลือ
ศูนย์เหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งเก่งมากค่ะ
หนึ่ง
หลักสิบของเราก็จะเหลือหนึ่งเราก็จะเขียนหนึ่งลงไป แล้วต่อไปหลักต่อไปที่เราจะลบหลักอะไรนะถัดจากหลักสิบ
หนึ่
หลักอะไรนะ
ง
หลักสิบแล้วก็หลักอะไรคะ
หลักร้อย
หลักร้อย ซึ่งหลักร้อยของเราก็คือหนึ่งลบกับศูนย์เหมือนเมื่อกี้ไหม เมื่อกี้หนึ่งลบศูนย์เราตอบเท่าไหร่นะ เหลือหนึ่งเก่งมาก
หนึ่ง
เหลือหนึ่งแล้วหลักพันล่ะ หลักพันของเราคือเลขโดดเลขอะไรลบกับเลขอะไรนะ
หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่ง
หนึ่งลบกับหนึ่ง หนึ่งลบกับหนึ่งเหลือเท่าไหร่นะ เมื่อกี้มีเพื่อนตอบแล้ว
ศูนย์
เหลือศูนย์เก่งมาก แล้วคุณครูจะต้องเขียนศูนย์ลงไปในหลักพันไหมคะ ตรงนี้ เขียนไหมครูต้องเขียนไหมนะ
ไม่
ไม่ต้องเขียนเก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยสิบสอง
หนึ่งร้อยสิบสองเก่งมากค่ะคำตอบในข้อนี้ก็คือหนึ่งร้อยสิบสอง
สอง
ดังนั้นนี่คุณครูจะมาสรุปหลักการลบให้พวกเราฟังอีกรอบนึง หลักการลบจำนวนสองจำนวนโดยการตั้งลบ อันดับแรกเราก็ต้องเขียนอะไรนะ เขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อนใช่ไหมคะ พอเราเขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันเนี่ยตรงกันแล้ว เราก็จะนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันเนี่ยมาลบกัน โดยพวกเราจะต้องเริ่มต้นลบจากหลักอะไรนะ เมื่อกี้เราเริ่มต้นลบจากหลักอะไรกันคะ
ตัก
หน่วยค่ะ
หลักหน่วย
หน่วย
แล้วก็มาหลักสิบใช่ไหม แล้วเราก็จะลบหลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่นตามลำดับ เอ๊ะ โดยเมื่อกี้พวกเราสังเกตเห็นไหมว่า เราอ่ะมีการกระจายด้วยใช่ไหม ก็คือถ้าสมมุติว่าในหลักใดเนี่ยตัวตั้งอ่ะมีค่าน้อยกว่าตัวลบอ่ะ เราอ่ะจะต้องกระจายจำนวนจากหลักที่อยู่ทางซ้ายมือ
เสียง ที่เรียน
มารวมกับตัวตั้งที่อยู่ในหลักนั้น แล้วจากนั้นเราก็จะนำจำนวนสองจำนวนมาลบกันปกติเลย แต่ถ้าสมมุติว่าหลักที่อยู่ทางซ้ายมือของเราอ่ะเป็นเลขศูนย์ เราก็ต้องถัดออกไปอีกในการกระจาย เราก็จะถัดออกไปทางซ้ายมือทีละหลัก โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ถ้าทุกคนโอเค ดังนั้นเรามาดูแบบฝึกหัดของเรากัน แบบฝึกหัดที่เราจะทำในวันนี้คือแบบฝึกหัดในหน้าที่สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดเปิดก่อนเปิดท้ายก่อน
อ่า สามสิบเจ็ด ทุกคนเปิดหนังสือหน้าสามสิบเจ็ดแล้ว
ว่างโล่งเลย
เอาละ
ค่ะ
โอเค เปิดแล้ว จากนั้นเรามาดูข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งใหญ่เขาบอกว่าให้เราหาผลลบ เรามาดูข้อที่หนึ่งย่อยของเรากัน ข้อที่หนึ่งย่อยของเราโจทย์บอกว่ายังไงนะ หกพันเท่าไหร่คะ
หกพันเจ็ดร้อย
หกพันเจ็ดร้อยสี่
ลบกับเท่าไหร่นะ
ลบสองพันเก้าร้อยยี่สิบห้าค่ะ
เก่งมากค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือ หกพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ลบ สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ตอนนี้ในหนังสือของพวกเราอ่ะ เขาเขียนจำนวนสองจำนวนให้เราแล้วใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ยังใจดีเขียนให้ตรงหลักให้เราแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราในการทำโจทย์ข้อนี้เราจะต้องทำยังไงนะ หน้าที่ของเรา
ตั้งใจ
เราก็แค่นำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันใช่ไหม เรามาดูหลักหน่วยของเรา
ค่ะ
หลักหน่วยของเราคือเท่าไหร่คะ แปด ลบ ห้า แปดลบห้าเหลือเท่าไหร่นะ
สาม
สาม
เหลือสาม เก่งมาก เราก็เขียนสามลงไป ต่อไป หลักสิบของเรา หลักสิบของเราคือเลขอะไรลบเลขอะไรนะ
สองค่ะ
สี่ลบสอง แล้วสี่ลบสองเหลือเท่าไหร่นะ
สองค่
สี่ลบสองเหลือ
เหลือ
ะ
สอง
สอง ว้าว เก่งมากเลย ต่อไป หลักร้อยของเราหลักร้อยของเราก็คือเจ็ดลบ
ลบ
เก้า
เก้า
เจ็ดลบเก้าลบได้ไหมนะ ตอนนี้
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกระจายหลักที่อยู่ทางซ้ายมือก็คือหลักพันใช่ไหมคะ เราต้องกระจายหลักพันปึ๊บอย่างนี้
ไม่เคยเห็นแล้ว
พอเรากระจายเสร็จแล้วหลักร้อยของเราเรากระจายมาเท่าไหร่นะ มันมีค่าสิบใช่ไหมสิบบวกกับเจ็ดได้เท่าไหร่นะ สิบบวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะ
สิบเจ็ด
ได้สิบเจ็ดเพราะฉะนั้นหลักร้อยของเราก็จะมีค่าสิบเจ็ด
สิบ
อ่าสิบเจ็ดแล้วตอนนี้สิบเจ็ดลบกับเก้าลบได้หรือยังคะ ลบได้แล้ว เพราะฉะนั้นสิบเจ็ดลบเก้าเหลือเท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดลบเก้าเหลือแปดเอ้ยเจ็ด
เหลือ แปด เหลือแปด
เจ็ด
อ่าเก่งมากค่ะ เหลือแปด เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนแปดลงไป อย่างนี้ แล้วต่อไปเรามาดูหลักพันของเรา หลักพันของเราตรงนี้หกใช่ไหม แต่เรากระจายไปหนึ่ง หกลบออกหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ
ห้าค่ะ
เหลือห้า เก่งมากค่ะ เหลือห้า เพราะฉะนั้นห้าลบกับสองเหลือเท่าไหร่นะ
เหลือสามค่ะ
เหลือสาม เก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อที่หนึ่งของเรา เราได้คำตอบก็คือ เท่าไหร่คะ สามพัน เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสามค่ะ
สามพันแปดร้อยยี่สิบสาม เก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนเขียนข้อหนึ่งลงไปค่ะ คนเขียนข้อหนึ่งลงไป โอเค ไหนใครเขียนข้อหนึ่งเสร็จแล้วคะ ไหนยกมือให้คุณครูดูหน่อย อ่า เสร็จแล้ว หนึ่ง สอง สาม โอเค เสร็จทุกคนแล้วใช่ไหม งั้นต่อไปเรามาดูข้อที่สองของเรา ข้อที่สองของเรา โจทย์บอกว่า ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ลบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด หน้าที่ของเราก็เหมือนเดิมใช่ไหม เราก็คือนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน เอ๊ะ ไหนใครจะช่วยคุณครูตอบนะ หลักหน่วยของเราคือเลขอะไรลบกับเลขอะไรนะ
สี่
คืออะไรลบกับอะไรคะหลักหน่วย
เลข หกกับเลขเจ็ด
เก่งมากค่ะ คือหกลบเจ็ด
หก
แล้วหกลบเจ็ดลบได้ไหมคะ
ไม่ได
ไม่ได้
้
ไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะไปกระจายหลักที่อยู่ทางซ้ายมือก็คือหลักสิบมา เราก็จะไปกระจายหลักสิบมา เพราะฉะนั้นพอเรากระจายมาแล้วหลักหน่วยของเราก็จะมีค่าเป็นสิบเท่าไหร่คะ
สิบหก
สิบหก เก่งมากค่ะ สิบหก แล้วสิบหกลบกับเจ็ดเหลือเท่าไหร่นะ
ก็เก้า
เหลือเก้า
เหลือเก้าเก่งมากค่ะ เหลือเก้าแล้วเรามาดูต่อหลักสิบของเราหลักสิบตรงนี้ของเรา ตอนแรกมีเก้าใช่ไหมแต่เรากระจายไปหนึ่งก็จะเหลือ เหลือเท่าไหร่นะ เรากระจายไปหนึ่งจากเก้าลบออกหนึ่งเหลือ เหลือแป
เหลือห้า
ด
หรือแปด
เหลือแปดก่อนอันดับแรกเราเหลือแปดแล้วเราก็แปดลบสามใช่ไหมคะแปดลบสามแล้วเราเหลือเท่าไหร่นะ
เหลือห้า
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 เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปหลักร้อยของเราหลักร้อยของเราก็คือหนึ่งลบสองหนึ่งลบสองล่ะ
ไม่ได้
ลบไม่ได้เราก็จะไปกระจายมาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นหลักร้อยของเราก็จะมีค่าเป็นสิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ดลบสองเหลือ
สิบเอ็ดลบสองเหลือเก้า
เหลือเท่าไหร่นะ เหลือเก้าเก่งมากค่ะ
เก้า
แล้วหลักพันของเราก็คือกระจายจากห้ากระจายไปหนึ่งก็จะเหลือสี่ใช่ไหม แล้วสี่ลบหนึ่งของเราเหลือเท่าไหร่นะ
เหลือสาม
เหลือสามเก่งมากเลยค่ะ
สามค่ะ
เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อที่สองของเราเราได้คำตอบก็คือเท่าไหร่คะ
สามพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า
สามพัน
คำตอบในข้อที่สองก็คือ สามพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นทุกคนเขียนข้อสองลงไปค่ะ เขียนข้อที่สองลงไป หลังจากที่ใครเขียนข้อที่สองเสร็จแล้วให้ทุกคนลองทำข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า แล้วก็ข้อที่หก แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยโอเคไหมคะ ครูให้เวลาทำ
โอเคค่ะ
กี่นาทีดี พวกเราจะใช้เวลาในการทำกี่นาทีดีนะ เอากี่นาทีดี เอากี่นาที งั้นไม่ให้เวลา อ่าห้านาทีมีเพื่อนบอกห้านาที งั้นเดี๋ยวลองทำห้านาที แล้วเดี๋ยวคุณครูจะกลับมาถาม โอเคไหมคะว่าใครทำเสร็จไม่เสร็จ โอเคไหม
ค่ะ
โอเคงั้นทุกคนลองทำข้อที่เหลือค่ะ โอเค ตอนนี้มีมีใครยังไม่เสร็จไหม ไม่มีใช่ไหมอ่า โอเค งั้นแสดงว่าเสร็จทุกคนแล้ว งั้นเรามาดูเฉลย เรามาช่วยคุณครูเฉลยข้อที่สาม เรามาดูข้อที่สาม โจทย์ข้อที่สามก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสอง ลบ สองหมื่นสามพันสิบสอง ขั้นแรกของพวกเรา พวกเราเริ่มต้นลบจากหลักอะไรนะ
หลักหน่วย
หลักอะไรนะ หลักหน่วย
รัก
หลักหน่วยของเราก็คือ
ค่ะ
สองลบสอง สองลบสองพวกเราลบได้เท่าไหร่นะ พวกเราลบได้เท่าไหร่คะ
ศูนย์ค่ะ
ได้ศูนย์เก่งมากค่ะ
ศูนย์
แล้วต่อไปหลักสิบ หลักสิบของเราก็คือ สอง
สอง
ลบ
ลบหนึ่ง
หนึ่ง สองลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ
หนึ่งครับ
เหลือหนึ่งเก่งมากค่ะต่อไป
ค่ะ
หลักร้อยของเรา หลักร้อยของเราล่ะ เราเอาเลขอะไรลบกับเลขอะไรนะ
ศูนย์ครับ
ศูนย์ลบกับศูนย์ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์
เหลือศูนย์เก่งมากค่ะ ต่อไปหลักพัน หลักพันของเรา หนึ่งลบสาม หนึ่งลบสามลบได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ลบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปกระจายหลักหมื่นของเรามา ซึ่งพอเรากระจายมาแล้วหลักพันตัวนี้ของเราเลขหนึ่งของเราก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ หลังจากเรากระจายแล้ว สิบเท่าไหร่คะ
เอ็ดครับ
สิบเอ็ด เก่งมากค่ะ สิบเอ็ด แล้วสิบเอ็ดลบสามเหลือเท่าไหร่นะ
แปดค่ะ
เหลือแปด เก่งมากค่ะ แล้วตอนนี้หลักหมื่นของเราจากห้าเรากระจายไปหนึ่งก็จะเหลือ เหลือสี่ใช่ไหม แล้วสี่ลบสองเหลือเท่าไหร่คะ สี่ลบสองพวกเราลบแล้วเหลือเท่าไหร่นะของพวกเรา
สอง
เหลือสอง เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ข้อที่สองก็คือตอบสองหมื่นเท่าไหร่คะ
สอง แปดพัน
สองหมื่นแปดพัน
สองพันแปดสิบ
สิบ
เก่งมากค่ะ คำตอบในข้อนี้ก็คือสองหมื่นแปดพัน
แปดพันสิบ
สิบไหนใครถูกบ้าง ไหนใครถูกบ้าง ว้าว
ห ก
เก่งมากเลยถูกทุกคนเรามาดูข้อต่อไปงั้นข้อต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่ของเรา หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสามลบห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่เรามาดูหลักหน่วยของเรา หลักหน่วยของเราก็คือ สามลบสี่ สามลบสี่ลบได้ไหม
ไม่ได้
ลบไม่ได้ เราก็จะกระจายเหมือนเดิมในหลักสิบกับหลักหน่วย หลังจากหลักหน่วยเรากระจายแล้วเราก็จะได้ค่าก็คือเป็นสิบเท่าไหร่คะ
สามครับ
สิบสาม สิบแล้วสิบสามลบสี่เหลือเท่าไหร่นะ
สามค่ะ
เหลือสาม
เก้า
เหลือเก้า
เก้า
เก่งมากค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูหลักสิบ หลักสิบของเราจากแปดเรากระจายไปหนึ่งก็จะเหลือ เหลือเจ็ดใช่ไหมคะ แล้วเจ็ดลบกับเจ็ดเหลือเท่าไหร่นะ
ศูนย์
เหลือศูนย์ เราก็จะเขียนศูนย์ลงไป หลักถัดไปหลักร้อยของเรา เจ็ดลบหก เจ็ดลบหกเหลือ
เจ็ด
เหลือหนึ่งเก่งมากค่ะ
อะไร
แล้วต่อไปหลักพันของเรา แปดลบเก้าล่ะแปดลบเก้าล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ลบไม่ได้เหมือนเดิมเราก็จะกระจายเหมือนเดิมซึ่งหลังจากเรากระจายแล้วหลักพันตรงนี้ของเราจะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ
แปดครับ
สิบแปดเก่งมากค่ะแล้วสิบแปดลบเก้าล่ะเหลือเท่าไหร่นะ
สิบแปดลบเก้าเหลือเก้า
เหลือ เหลือเก้าเก่งมากค่ะ แล้วต่อไปหลักหมื่นของเราตรงนี้หกใช่ไหมเรากระจายไปแล้วก็จะเหลือห้าแล้วห้าลบห้าล่ะเหลือเท่าไหร่นะ
ห้าลบห้าเหลือ
ห้าเหลือ
เหลือศูนย์เพราะฉะนั้นคุณครูต้องเขียนเลขศูนย์ลงไปในหลักหมื่นตรงนี้ไหมคะ
ศูนย์
ไม่
ไม่ต้องเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อที่สี่ก็คือเก้าพัน
เก้าพันหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเท่าไหร่คะ
เก้า
หนึ่งร้อยเก้าเก่งมากค่ะเรามาดูข้อต่อไปข้อต่อไปข้อที่ห้าของเรา สองหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบสี่ลบห้าพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด
รอด
เรามาดูที่หลักหน่วยของเราหลักหน่วยของเราก็คือ สี่ลบห้า สี่ลบห้าเหลือเท่าไหร่คะ เอ้ยสี่ลบ
สี่ลบหนึ่ง
สี่ลบหนึ่งสี่ลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือสาม
เหลือ
เหลือ
ห้า
เหลือสามเก่งมากต่อไปล่ะหลักหลักสิบของเราสี่ลบเก้าสี่ลบเก้าลบได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะไปกระจายหลักร้อยออกมาเหมือนเดิมซึ่งพอกระจายแล้วหลักสิบของเราก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะสิบเท่าไหร่
สิบสี่
สี
สิบ่สี่เก่งมากค่ะสิบสี่แล้วสิบสี่ลบเก้าเราเหลือเท่าไหร่นะ
สิบสี่ลบ
สิบสี่ลบเก้า
เก้าเหลือห้า
เหลือห้าเก่งมากค่ะ
เหลือ
ปึ๊บจากนั้น หลักร้อยของเรากระจายไปหนึ่งก็จะเหลือสองสองลบสองเหลือ เหลือ
สองลบสองเหลือศูนย์
เหลือศูนย์เก่งมากค่ะแล้วหลักพันล่ะห้าลบห้าเหลือ
ศูนย์
เหลือศูนย์เก่งมากค่ะแล้วหลักหมื่นล่ะสองลบกับศูนย์เหลือ
ศูนย์
สอง
เหลือสองเพราะฉะนั้นข้อที่สองเราก็จะได้คำตอบก็คือ
สองหมื
สอง่
น
หมื่น
สาม
ห้าสิบสาม
สองหมื่นห้าสิบสามเก่งมากค่ะต่อไปข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายของเราข้อที่หก ข้อที่หกโจทย์บอกว่าหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสามลบสองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด มาดูหลักหน่วยของเราก็คือสามลบหนึ่งเหลือ
สามลบหนึ่งเหลือสอง
เหลือสองเก่งมากค่ะแล้วต่อไปหลักสิบล่ะเอแปดลบกับเก้าลบได้ไหมนะ
ก็ไปยืม
ไม่ได้
ไปกระจายหลักร้อยมาแบบนี้ใช่ไหมพอเรากระจายมาเสร็จแล้วหลักสิบของเราจะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ตรงนี้ สิบเท่าไหร่นะ จะมีค่าเป็นสิบแปด
สิบแปด
แล้วสิบแปดลบกับเก้าเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือเก้า
เหลือเก้าเก่งมากค่ะ แล้วหลักร้อยตรงนี้ใช่ไหม จากเรากระจายไปหนึ่งจากเจ็ดก็จะเหลือหก แล้วหกลบห้าล่ะเหลือเท่าไหร่คะ
หก หนึ่ง
เหลือหนึ่ง
ห้าเหลือหนึ่ง
เก่งมาก ต่อไปหลักพันของเรา
ค่ะ
หลักพันของเราเราลบได้ไหมนะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ เพราะว่าหนึ่งลบกับสองลบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปกระจายหลักหมื่นมาใช่ไหมคะ ซึ่งหลังจากเรากระจายมาแล้วหลักพันของเราก็จะมีค่าเป็นสิบเท่าไหร่คะ สิบเท่าไหร่นะ หลักพันของเรา หลักพันของเรา
เอ็ด
ค่าเป็นสิบเอ็ดเก่งมาก แล้วสิบเอ็ดลบสองเราเหลือเท่าไหร่คะ
เก้าค่ะ
เหลือเก้าเก่งมากค่ะ จากนั้นหลักหมื่นของเราเรากระจายไปหนึ่งจากหนึ่งลบหนึ่งก็จะเหลือศูนย์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นในคำตอบในข้อที่หกของเราก็จะตอบว่าเท่าไหร่คะนักเรียน เก้าพันเท่าไหร่นะ
เก้า ร้อยเก้าสิบสอง
เก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเก่งมากค่ะ